ยากหลาย บ่ได้ลงคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ บ่ได้ลงคลิปตั้งหลายมื้อพี่น้อง คายากดำนา โอ้ มันติดดีแท้วะ ติดดีแท้ ไหมปอยนี่มันนั่น ไหมขี้หลายๆ เนาะ แฮ่งไปดองแฮ่งติดกันดี ต้มดอง ดำนาหัวก็แล้ว แล้วก็สิได้มาเข้าไหม เข็นไหม กวักไหม อยู่ในกวักไหมอยู่นะคะพี่น้อง อยู่ในกวักไหม เข็นไหมอยู่ บ่ทันได้แล้ว บ่ทันได้เข้าเครืออยู่พี่น้อง ไหมสีดำๆ นี่แหละ สิเอาไปเฮ็ดทั้งเครือ ทั้งเครือ หรือว่าเส้นยืนเนาะ ขี้ มีขี้แน่ ลางเทื่อก็สิทกๆๆๆ ไปโลดเด้ สูน <laughs> บางสูนก็มีอยู่นะคะ กวักไหมเข็นไหมคือเก่านั่นล่ะ กวักไหมก็โบราณโบราณเด้อพี่น้องเอ้ย แบบโบราณดั้งเดิม ใจเย็นอีหลีเด้อพี่น้อง ซุมเฮ็ดไหมเนี่ย แท้ไหมบ้านเนี่ย ไหมบ้านที่สาวบ่นี่ปานใดนี่ โอ้ย ไหมปอยนี่ดองมัน ดองผิดสูตรหน่อยหนึ่ง ผิดสูตรมันหน่อยหนึ่งมันเลยแตก ก็เลยต้องค่อยเฮ็ด สุกำก็บ่เป็นดอก ซั่วเป็นจั่งซี้ สุไหม สุกำละมึง พี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ดอก บ่เป็นผ้าเป็นผืนดอก เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่า ไหมขี้ร้ายยังมาให้เบิ่งอยู่ เบิ่งทั้งขี้ร้ายทั้งดีแล้วเนาะ เอามัดผมก่อน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะพี่น้อง บ่มีหยังหลาย กวักไหม กวักไหมสู่พี่น้องเบิ่ง เอาแนวโบราณล้าสมัย ดั้งเดิม มันเปื่อยแล้วมันติดกันเนาะ ปึ๊บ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  มันเสียกระทืนไปโลดเด้ ทื่นไปโลดนะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะพี่น้อง มากวักไหม มากวักไหมทักทายพี่น้อง <laughs> กวักไหมทักทายพี่น้องหลังจากที่หาดำไฮ่ดำนาเนาะ ลกหญ้าเข้าพาย ลกหญ้าเข้า หาลกกล้าลกหญ้าเข้าพาย นาปีนี้เฮ็ดหลายหลายแบบนะคะพี่น้อง ผสมผสาน ทั้งดำทั้งพาย ทั้งหาซื้อกล้าไปทั่ว ยากหลาย บ่ได้ลงคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะคะ คือสิบ่มีหยังหลายเนาะ มาทักทายกันซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ กวักไหมสู่พี่น้องเบิ่ง อ้าว ติดอีกแล้วนะคะ มีอะไรมากมาย ติดแล้วก็ปลดออกอยู่สาดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้เป็นผ้าเป็นผืน กวักต่ออยู่จั่งซี้แหละ ติดแล้วก็กวัก กวักแล้วก็ติด มาใต้ฟ้าเดียวกัน จะทอผ้าไหมคนนี้รอ ติดอีกแล้วพี่น้อง ติดแล้วก็แกะ แกะแล้วก็กวัก ปวดหลังก็อดเอาแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งห่างเทื่อก็ปวดหลังอยู่ อ้าว ติดอีกละ เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วพี่น้อง อำลาพรากจากพี่น้องแล้วนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ มาทักทายเฉยๆ เนาะ สวัสดีค่ะ